สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายหยองเข้าป่ามาเก็บกระเทียมดอง ใบกระเทียมดองจ้ะ มาผู้เดียว แฟนทำงานแล้ว เบื่อโทรศัพท์รุ่นนี้นะจ๊ะ ซัมซุงโน้ต 8 นี่แหม มันบ่มีกล้องสลับหน้าสลับหลังเลยพี่น้อง ยายหยองก็ต้องมานั่งตัดต่อเอา เดี๋ยวสิเอาเครื่องใหม่อยู่ ขี้คร้านทำยูทูบบางทีเนี่ยมันต้องมานั่งตัดต่อเอา ถ้าว่าเป็นไอโฟนนี่มันสิมีกล้องสลับหน้าสลับหลังอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าซัมซุงโน้ต 8 นี่บ่มีเลย เฮาต้องสต็อปก่อน แล้วเฮาก็จั่งถ่ายไปอีก เบิ่งน้ำไหล ป่ากระเทียมดอง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บพุ้นละ พุ้นละ ป่ากระเทียมดองกำลังออก นี่ก็แม่นจ้ะ นี่แม่น แม่นเบิด กำลังขึ้น ยาวไปพุ้น ป่านี่แม่นหมดนี่ เอาละ เอาละพี่น้อง เดี๋ยวยายหยองสิพาลุย เก็บผักเก็บหญ้าไปไว้กิน ผักเสี้ยนกับกระเทียมนี่มันก็หากินยากอยู่จ้ะ หน้าฮ้อน มาปีหนึ่งจั่งได้กินปีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ไปจ้า ไปชมกันจ้า สวัสดีจ้า ลุงป้า พ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆ จ้า ของยายหยอง วันนี้ยายหยองก็ได้มาเดินป่า เพราะว่าแฟนเพิ่นทำงานจ้ะ ยายหยองมาเบิ่งใบกระเทียมจ้า กระเทียมป่า กระเทียมป่ายังบ่ได้ สิมาหาเก็บกระเทียมป่าไปคั้นส้มไปกินปีหน้าจ้า กำลังออก ย่างเล่นผู้เดียว แดดดี เอ้ย มาเจอผักเสี้ยนบัดนี้ มีแต่งามๆ ยายหยองว่าจะบ่เอาเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าไอ้ผักเสี้ยนนี่มันเยอะแล้ว แต่หม่องนี้มันก็มีบ่หลาย ก็อาจสิเก็บไปอยู่ดอกจ้ะ เอาไปดองใส่กระปุกอีก งวดก่อนนั่นเก็บไปก็เอาไปดองใส่กระแป๋งไว้แล้ว ใส่ถุงพลาสติกซ้อนนำเด้อจ้ะ มันกลิ่นมันแฮงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเก็บใบกระเทียมป่านำกันจ้ะ เก็บ ว่าจะบ่เก็บไว้เด้อผักเสี้ยนน่ะ มันเยอะโพด โอ้ย น้ำ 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 ขึ้นปะลำปะลอย เก็บก่อนสั่น ว่าจะมาเล่าให้พี่น้องฟังเด้อจ้าว่าทำไมยายหยองบ่ลงคลิปตั้งเป็นว่าบ่แม่นสิครึ่งปีบ่ YouTube ขัดข้องจ้ะ โหลดคลิปก็บ่ได้ คอมเมนต์ก็บ่ได้ จักเป็นหยัง ยายหยองก็เลยเสียอารมณ์ ก็เลยคิดว่าหน้าร้อนละ หาทำคลิปก่อนนะ ปีละสองสามคลิปซั่นเด้ วางไว้ก่อน ยายหยองก็เลยตัดสินใจ ไปให้ทางร้านเขาเบิ่ง เขาบอกว่าอิหยังก่อน มันโดนอิหยังก่อน โดนไอ้สปริมบ่ มันโดนสปริม มันเป็นหยังจั่งสิโหลดบ่ได้พี่น้อง มันก็ต้องโหลดได้เนาะ แม่นบ่ มันขัดข้องทางไหนบุนี่ ก็เลยไปให้เขาทำ ก็ทำมาได้ 2-3 อาทิตย์แล้วละ ไปให้ร้านโทรศัพท์เขาทำให้ โดนสปริมว่าซั่น โดนสปริม โดนล็อก เอ้ย ยายหยองก็งงเหมือนกัน ยายหยองไปทำอะไรผิดพลาด ถึงว่าได้โดนล็อก โดนบล็อกปานนั้น แล้วยายหยองก็บ่มีช่องสำรองจ้ะ ก็เลยบ่ได้ทำเลย จนว่ามาเมื่อวานก่อนนี่ล่ะ ก็เลยลองโหลดเบิ่งมันเข้าบ่ เออ เข้า ทางร้านเขาเฮ็ดให้จ้ะ นี่ล่ะ มาเล่าให้ฟัง ผู้ใดที่เพิ่นมีคลิป เพิ่นมีสองช่องนะ ยายหยองว่าดีแล้วล่ะ เพื่อช่องนี้มันบ่ได้ เฮาก็ไปช่องของเฮา ช่องสำรอง ยายหยองว่าดีสุดแล้ว โอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปมาตั้งครึ่งปีเนาะ เสียอารมณ์ บ่ไปร้าน บ่ไปหยัง บ่มีอารมณ์ลงก็บ่ลงเลยจ้ะ แค่นั้นล่ะ ว่าสิบ่เก็บผักเสี้ยน อดบ่ได้คือเก่า มันงาม กระเทียมป่านี่หลายเด้นี่พี่น้อง แต่ว่ายายหยองก็สิเก็บกระเทียมป่านั่นล่ะ แล้วมาเจอผักเสี้ยนป่า ผักเสี้ยนอยู่น้อยหนึ่ง ก็เก็บซะ ยอดอวบๆ ใหญ่ๆ หุ่น แดดมันส่องย้อนด้วยจ้าเด้อ อวบๆ ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายหยองนำด้วยจ้าเด้อ ยายหยองขอบคุณล่วงหน้าจ้ะ เมื่อวานก่อนไปเก็บผักเสี้ยน บัดโหลดแอปวีวามา สิใส่เพลงประกอบลงไปนำ เพลงประกอบบ่มีอีก ใส่บ่ได้อีกพี่น้อง ยายหยองก็ต้องมาลบคลิป ตั้งสองสามเทื่อก็ยังมีเพลงอยู่ ยายหยองก็เลย โอ้ บ่ใส่เพลง เว้าเอาก็ได้ซั่นดอกว่าพี่น้อง นั่นแหล้ว โอ้ย มาเจองามๆ ผักเสี้ยน เอาวางไว้ก่อน นี่แหล้วประสบการณ์ทำยูทูบเนาะจ้ะเนาะ ยายหยองก็บ่ค่อยฮู้ภาษงภาษีอิหยังดอก ภาษงภาษาก็บ่ค่อยฮู้ปานใด อ่านภาษาอังกฤษบ่เป็นน่ะนะ เรื่องอะ อ่านแต่ภาษาเยอรมันออกจ้ะ นั่นแหล้ว เมื่อวานนี้ยายหยองก็นั่งเบิ่งยูทูบเจ้าของ เบิ่งยูทูบอันเพื่อนๆ เบิดมื้อเลยจ้ะ นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งแล้วก็กดไลค์ให้เพิ่น แล้วก็คอมเมนต์ให้เพิ่น เบิดมื้อเลยจ้ะพี่น้อง จนมึนตึ๊บละ เดี๋ยวยายหยองสิจะทำอีกช่องหนึ่งเอาไว้สำรองจ้ะ หามื้อใดมื้อหนึ่งมา เดี๋ยวเข้ายูทูบบ่ได้อีก มันสิก็สิยาก พู้นกระเทียมป่าพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ก็มาหม่องเก่าเวลาเดิมของยายหยองละจ้า มาคนเดียว หม่องลำธาร หม่องน้ำตก ยายหยองมาอาบน้ำผู้เดียว ปีกายหน้าฮ้อน ลำธารน้อยๆ คลิปนี้ฟังยาวๆ เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้คุย บ่ได้ทักทายอันสู่เจ้ามานานแล้ว ให้ยายหยองเว้าหน่อยเด้อจ้าเด้อ เก็บผักเสี้ยนไปพร้อม เว้าไปพร้อม โอ้ ต้นนี้แหม เป็นตาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แท้ พุ้นนะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง กินก็แซ่บอยู่ คือผักเสี้ยนบ้านเฮานั่นล่ะ โอ้ย นั่นแหละพี่น้อง คลิปยาวหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้อง คนเบิ่งสิเบื่อ ยายหยองก็สิทำราวๆ 10 นาทีนี่ล่ะ บ่ทำโดนดอก เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อจ้ะ อึ๊บ อุ้ย น้ำ มาฝากใบกระเทียมป่า คือสิเป็นทรงสีแก่ๆ เนี่ย ใบกระเทียมป่านี่ เวลาเอาไปดองนี่มันหยาบเนาะพี่น้อง ยายหยองก็บ่ค่อยมักกินปานใดหรอก แต่ส่วนมากยายหยองก็บ่ค่อยกินส้มอยู่แล้ว กินของหมักของดองกันไหม นึกอยากนานๆ จั่งเอามาทีหนึ่ง ปีกายดองปีกายเนี่ยใส่ตู้เย็นไว้ คิดว่ามันสิเสีย เอามากินเมื่อวานนี่ เอ้า บ่เสีย ใบก็บ่เละเด้อจ้ะ ใส่ตู้เย็นธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่าอย่าเทน้ำมันออกเด้อจ้ะ น้ำดองมันน่ะอย่าเทออก อู้ย เอาจักกำมือก่อนนะ สิกินกับส้มตำตอนแลงนี่ นั่นล่ะพี่น้อง ยายหยองย้านคลิปยาวจ้ะ ยายหยองบ่มักทำคลิปยาวๆ มักทำคลิปสั้นๆ คนเบิ่งบ่เบื่อ ถ้ายังไงอะ ยายหยองกะสิขอลาตัวไปก่อนเด้อจ้าเด้อ สิเก็บใบกระเทียมจักกำมือใหญ่ๆ เอาไปดองไว้จักโหลหนึ่งก็พอแล้ว โหลพลาสติกกระปุกหนึ่ง ใส่ถุงไว้เด้อจ้ะ มันเหม็น เดี๋ยวฝรั่งสิจ่มเอา เปิดออกมานี่ โหย ฝรั่งเพิ่นจ่มเด้อว่ามันเหม็นน่ะ ยังไงก็ฝากให้พี่น้องกดติดตามช่องยายหยองนะจ้ะเด้อ ก็เหมือนกับว่าเริ่มต้นใหม่เด้อจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ ถ้าวันไหนว่างๆ ยายหยองมีเวลาก็สิลงคลิปให้เบิ่งต่อเนื่องเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามื้อใดบ่ว่าง บ่มีรถก็บ่ได้ไปจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าทะเลน้ำจืดมันก็อยู่ไกลเนาะ ต้องขับรถขับลาไป ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ พี่ป้าน้าอาทั้งหลาย ที่เข้ามาเบิ่งยายหยองเด้อจ้าเด้อ ยายหยองก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย